สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสู่ผู้สู่คนเนาะจ้าพี่น้อง พี่น้อง สาวญ้อสิชวนมากินส้มตำจ้า ก่อนสาวญ้อสิกินส้มตำ สาวญ้อก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องสาวญ้อนะจ๊ะ สาวญ้อก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนคือกันจ้า พี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า มาจ้ะพี่น้องมากินส้มตำนำสาวญ้อเนาะจ้ะ นี่มาเบิ่ง มีผักนำจ้ะ ผักแล้วก็มีส้มตำก็บ่หลายดอกจ้ะพี่น้อง ตำพอดีอิ่มสาวญ้อกินคนเดียวเนาะ ก็เลยสิชวนพี่น้องมากินมาเบิ่งสาวญ้อกินนี่แหละจ้ะ <laughs> ตำบ่หลายจ้ะ ตำพอดีอิ่ม แล้วก็มีผักกับ พอดีเมื่อวานไปร้านไทยมาจ้ะ ก็เลยได้ผักมา นี่จ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ ออกเปรี้ยวๆ มาจ้ะพี่น้องมากินนำสาวญ้อ คืออยากกินส้มตำ มื้อนี้คืออยากแฮงจ้ะ น้ำลายไหลเลยพี่น้อง <laughs> มาเด้อจ้า ใช้มือเลยพี่น้อง แซ่บยังไง เข้ากันดีขนาดจ้ะ ผักอันนี้ออกเปรี้ยวๆ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดพี่น้องเอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลงจ้ะ ตอนนี้มีแดดแล้วจ้ะ เอาบ่วงมาไว้สูดนำจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเส้นมะกอสับเส้นสั้นโพด <laughs> สมัยตอนสาวญ้ออยู่บ้าน พ่อสาวญ้อเพิ่นปลูกมะละกออ้อมบ้านเลยจ้ะ สาวญ้อตำกินเกือบซุมื้อ ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่กินคู่มื้อเลยจ้ะพี่น้อง มะละกอพันธุ์ปุ่มเลยจ้ะ หน่วยน้อยๆ หน่วยบ่ใหญ่เลยจ้ะ เพราะว่าสาวญ้อเพิ่นก็มักกินส้มตำ มักกินส้มจ้ะ ปลาหมึกก็มีแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาหมึกก็เป็นซีฟู้ดรวมนะจ๊ะ สาวญ้อบ่ได้ตำใส่ ยังว่าคือจะกินแต่ส้มตำซื่อๆ นี่พี่น้อง ขนมจีนก็บ่อยากใส่ <laughs> ตำใส่พริก 4 เม็ดจ้ะ <laughs> ตำใส่หลายบ่ได้ ลาวใส่ ลาวใส่พี่น้องเอ้ย แซ่บขนาด แซ่บแฮง <laughs> ผักหมดเลยพี่น้อง เหลือน้อยนึง พอดีแล้วส้มตำนี่แหละหนูว่า <laughs> สู้ก่อนพี่น้องเอ้ย เส้นสั้นละ ยำทุกตอนหมากเผ็ดพี่น้องเอ้ย ขนาดว่าใส่น้อย พริกน้อยเด้เนี่ย หนัวอย่างใหญ่พี่น้อง พอดีหมดผัก ส้มตำก็หมดพอดีจ้ะพี่น้อง นึกว่าคืออยาก <laughs> คืออยากส้มอย่างวะพี่น้องเอ้ย ค่อย หมดแล้วพี่น้อง เหลือแต่อัน ตอนมะเขือเทศจ้ะ สาวน้อยบ่กินมะเขือเทศ อู้ พี่น้องแซ่บอย่างใหญ่ ถึงแซ่บถึงนัวจ้ะ หมดแล้วพี่น้อง <laughs> แซ่บขนาด จ้าพี่น้อง คลิปนี้สาวญ้อไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้ายังทักทายกันใหม่จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย